แล้วพี่ควรพูดเหรอ เดี๋ยวพี่พูดมันก็ไม่เป็นความลับของพวกพี่แล้วสิ
พี่พูดภาษาลูได้อะ
ได้ก็ไปยืนกับกระเทยที่ทะเลาะกันแล้วก็ตายแล้วอะไรเนี่ยยัดยัดเซ็กเซ็กเพลงบอกไม่ได้ เพราะว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของค่ายเพลงหนึ่งไปแล้ว
ไป
เดี๋ยวมาคุยกับพี่ด้วยนะ
กลับมาอีกครั้งกับเล่าไปเรื่อยอีกหนึ่งตอนครับมั่นใจว่าตอนนี้น่าจะสนุกครับ
Welcome back to Talk with เอื้อย
ในวงการของการบินครับ
ค่ะ
ผมว่าจริงๆทุกวงการแหละ
ค่ะ
มันมี Code ลับนะมันมีคอซายมันมีเรื่องของใดๆก็แล้วแต่ที่เรียกได้ว่า
ค่ะ อ่า อ่าฮะ
เป็นคำที่เอามาเรียกกันสนุกสนาน
แล้วพี่ควรพูดเหรอ เดี๋ยวพี่พูดมันก็ไม่เป็นความลับของพวกพี่แล้วสิ เหมือนเขามีภาษารูอ่ะ
เออ
ใช่ไหมแบงก์กับแลงเบอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
พี่พูดภาษาลูได้อะ
ได้
เฮ้ย ภาษาลูคือ
เลื่อยเอ้หลวยเสลากเม่เอื้อยสวยมาก
หลักการของภาษาลูคือการเอาลอลิงไปใส่ในอีก ก็ไม่ได้ครับ
แต่ถ้าขั้น advance ไม่ต้องลอลิงก็ได้ อย่างเช่นเอื้อยใช่ไหม
เออ
อ่าสมมติแบงค์จะเอาลอลิงถูกป่ะ
อ่า
อ่า เอื้อยมาจากพยัญชนะคือออ่างถูกไหม
ครับ
สระคือเอือยอยักษ์เอื้อยใช่ไหม
อ่า อ่าฮะ
อ่า ก็เอาลอลิงมาใส่เอื้อยเป็นเลื่อย
อ่า
เลื่อยเอเวลากลับจากเลื่อยเอเป็นเล่เอื้อยถูกป่ะ
อ่า
เราเอาคำหลังของคำว่าที่กลับ มันเป็นสอง step สมองต้องต้องเป็นสองสาม step เอาใหม่นะ อ่ะแบงค์
ครับ
ลอลิงมาใส่แบงค์อ่านว่า
แหลง
แลงเบเพราะอะไรเพราะเวลากลับจากแลงเบกลายเป็น
เลแบง
เลแบงค์ก็เอาคำหลัง
เพราะผมตอนแรกผมที่ผมเข้าใจคือ
เอาพยัญชนะเอาลอลิงมาใส่ตรงพยัญชนะแทนที่แต่คือเราเราเป็นอะไรก็ได้แต่เมื่อเขาพูดออกมาเราต้องกลับคำที่เขาพูด
มันต้อง ครับ
และเอาคำหลังหลังจากกลับ แต่ว่าสมมติเอื้อบอกว่า โอ้โห สามสิบเอ็ด ตัวเหม็นมากสมมติสมมตินะ
ครับ
ถ้าเอื้อไม่พูดศัพท์ เอื้อก็จะพูดภาษาลูอะลัวเตเหลนเหมลากเม่
อ่า โหนี่ยากนี่ยากแหละนี่ยาก
ตัวเหม็นมาก
เออ
ใช่ป่ะล่ะ
เออลัวเต
โอ้โห มัน มันเป็นมันเป็นความฉลาดของ แอล จี บี ที หรือคนคิดนะที่ต้องกลับแล้วเร็วมากแล้วภาษาแบบ เวลาพูดเป็นประโยคอะเอื้อจะต้องทันอะเออ
คนเรามันมีความเป็นเอ็กซ์เพรสในแต่ละอย่าง
นี่ไง แข่งด่ากับกระเทยอะชนะด้วยนะ
อ้าว
เออ แต่ว่าเดี๋ยวมันออกไม่ได้มันหยาบคายไง
ยังไงฮะ อ๋อโอเคโอเคก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของคอนเทนต์
แต่มันเป็นสูตรยาวเลย
ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของคอนเทนต์
เดี๋ยวแบงค์ดูดเสียงออกได้ไหมล่ะจะด่าให้ฟัง เดี๋ยวแบงค์ไปดูดเสียงออกเองนะอ่ะ
ลองดูครับ
ก็ไปยืนกับกระเทยที่ทะเลาะกันแล้วก็ จะแข่งกันด่า
ครับ
แบบสั้นก็คือ เสกขยะหมา ตัวเตี้ยหางสั้น
ครับ
แต่แบบยาวก็ เป็นเสกขยะคุณ หน้าขนคน ดัจจริตกระดิกหางวางท่าหน้าด้านชายแขนตะพบยาคุม อันนี้คือเอื้อยชนะ นี่แหละ ก็คือทะเลาะกับกระเทยอ่ะ คิดดูดิ ตอนมสองมสามเออ เนี่ยแหละคืออ่านปากไม่ทันหรอก
เอามาไม่ได้แล้วก็
เออ เนี่ยแหละ
โอ้ยพี่พี่ไปแรปก็ได้นะ
ได้พี่แรปได้ก็ลูกเนี่ย ลูกแรปได้หมด
ฮะ
จริง ลูกได้พี่หมดเลย
อเล็กซ่า
อเล็กซ่าโคอี้เวลาฟังเพลงแป๊บเดียวเขาจะร้องได้หมดเลย
โห
Baby Monster บี ที เอส อะไร ลิซ่าอะไรคือฟังแรปแป๊บเดียวพี่ร้องได้เลยนะอายุขนาดนี้พี่ก็ยังแรปได้ หูดีเอื้อจะชอบแบบแต่งกลอนอะไรอย่างเงี้ย อย่างไป Marks and Spencer ไปลอนดอนเอื้อจะคิดว่า คิดถึง Marks and Spencer Fred Perry
อืม
วันที่พี่ได้ไปกินเป็ด Four Seasons อะไรเงี้ยพี่จะแต่งชอบแต่ง
อืม อืม อืม
ตอนเด็กๆที่พี่บอกพี่ยังเคยแต่งเพลงส่งให้พี่ปั่นเลยอะ
ที่ปั่นไพบูลย์เขียวแก้ว
ไพบูลย์เกียรติเกี่ยวแก้วเพราะพี่เป็นแฟนคลับพี่ปั่นเป็นเหมือนลูกเลยอะ พี่ปั่นจะเอ็นดูพี่น่ารักมากพี่ก็จะชอบเขียนกลอนส่งจดหมายไปให้
เดี๋ยวผมตัดออกเพลงอะไรฮะ อืม
กลางวันเนี่ยพี่จะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปแลกแล้วหยอดตู้โทรศัพท์สาธารณะในขณะที่เพื่อนไปกินข้าว
อืม อืม
โทรหาพี่ปั่น สวัสดีค่ะพ่อปันอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยกับพี่ปั่นมีความสุขแล้วไปเรียนหนังสือต่อพี่ปั่นก็จะเรียกพี่ว่าไอ้จิกกีเคยมีวันหนึ่งเจอพี่ปั่นบนเครื่อง แล้วพี่ปั่นเนี่ยเขาก็เห็นภาพเอื้อยเป็นกระโปโลผมสั้นเหมือนในหนังเพราะว่าฉันรักเธออย่างเงี้ย แล้วก็ผอมก็หลองกล่องแล้วก็พอขึ้นมาเจอสวัสดีค่ะพ่อเขาก็เฮ้ยเราก็ให้เขามานั่ง นั่งที่เสร็จเขาอะเดี๋ยวมาคุยกับพี่ด้วยนะ
อืม
ก็ก็เลยแบบ จะครูโทรหาพี่ปันเวลาเจอคอนเสิร์ตพี่ปันก็จะบอกว่ารถจอดตรงไหนให้ไปรอตรงนั้น
อืม
แล้วตอนนั้นเอื้อเรียนการแสดงกับคุณเล็กภัทราวดีเนาะต้องไปที่วัดระฆังพี่ปั่นก็จะไปปล่อยลงใกล้ๆอนุสาวรีย์ไปลงอะไรเงี้ยแล้วก็ระหว่างทางก็จะสอนไปห้ามสูบบุหรี่ห้ามกินเหล้านะต้องเป็นเด็กดีต้องตั้งใจเรียนนะไอ้จิกกีเขาเรียกไอ้จิกกี
อืม เออ อืม อืม
พอวันนั้นเจอบนเครื่องเป็นแอร์สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะพ่อเขาก็ไอ้จิกกีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตกใจน่ารักมาก
อ่า
นี่ก็เป็นความประทับใจเรื่องหนึ่ง
แสดงว่าบนเครื่องบินพี่เอ้ยเจอเซเลบเยอะ
อ่า เยอะมาก
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
แต่วันนี้มีเรื่องที่เราโปรยมาตั้งแต่ตอนต้นนะครับนั่นก็คือ
อ่าภาษารู
ภาษาลูและรวมถึง
แล้วก็
Code ลับ
Code ลับรหัสเก้าสิบ เก้าสิบคือสมมติพี่เข้าปีเก้าสี่พี่ก็จะอยู่รุ่นเก้าสี่
อืม อืม
ก็จะมีพี่ๆปีเก้าสิบ
อืม
ที่เขาชอบคิด ภาษา <laughs> ที่เอางี้เครื่องบินจะมีแถวสุดท้ายใช่ไหม
อืม
เคยดูบินแหลกใช่ไหม
ดูครับ
มีอาจงอาจารย์มาฟังแล้วก็จะตายแล้วอะไรเนี่ยยัดยัดเซ็กเซ็กอะไรเงี้ย
อืม
เซ็กคือ second round เราต้องเดินอาหารเดินน้ำอีกรอบหนึ่ง
อืม
การเดินชากาแฟ บางคนเดินรอบเดียวแล้วหยุดเลยไม่ได้ คนยุโรปชอบดื่มอีกต้อง
อืม
second round second แปลว่ารอบสอง
อืมอืม
ก็คือ second round ไปเซ็กกันเนี่ยแต่คุณครูนั่งซีทสุดท้ายบอกอ้ายพูดเรื่องเซ็กเปล่า second round อย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็เลยต้องมีคำศัพท์เพราะเวลาบางทีพวกเราคุยกันเงี้ยเขารู้หมดเลยว่าเราพูดอะไรกันนินทาอะไรกันอย่างเงี้ยเนาะ
อืมคือบอกก่อนว่าการที่เรามี Code ลับหรือการที่เรามีคำโดยเฉพาะในแต่ละวงการมีหมดนะครับผมเชื่อว่ามีหมดในวงการ production ก็มี
หมอ production
หมอมีครับ
ตำรวจ
หนึ่งคือคือคือไม่ได้ไม่ได้จุดประสงค์เพื่อการนินทานะครับบางทีมันเป็นเรื่องของการสั่งงานที่
อ่า ความลับ
สั้นกระชับ
ถูกและศัพท์พวกนี้จะสรรสร้างโดย
แต่เดี๋ยว
ผู้หญิงที่สนิทกับกระเทยเข้าใจป่ะ
อืม
หรือกระเทยเนี่ย
อืม
ซึ่งพี่ๆปีเก้าสิบน่ะ หนึ่งเก้าเก้าสิบเนี่ยแหละเป็นพี่เอตาชีเดี๋ยวเอ้ยขึ้นรูปไว้ให้ดูพี่ก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยพี่เอตาชีก็จะแบบเป็นผู้หญิงที่ปราดเปรียวเป็นแอร์ที่แบบว่าโอ้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม อืมอืม
ก็จะแบบ ให้เครดิตพี่เอหน่อยว่า
อืม
ชอบสรรสร้างพี่เอกับกลุ่มเพื่อนเก้าสิบเนี่ยชอบสรรสร้างคำศัพท์พวกนี้เช่นถ้าเอ้ยปวดตด
อืม ผม อืม
เช่นพวกเอ้ยพูดไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
กำลังให้บริการอาหารอยู่จะบอกว่าแบงค์เดี๋ยวพี่มาพี่ไปตดก่อนนะอย่างเงี้ยได้ไหม
อืม ก็ได้ผู้โดยสารรู้
แต่ถ้ายืนตดตรงนั้นได้ไหมไม่ได้เราก็ต้องบอกว่าแบงค์จ๊ะพี่ขออนุญาตไปโต้ต้าก่อนนะจ๊ะ
ก็ไม่ดี โตตาอ่ะศัพท์แรก
อ่า
ศัพท์แรกละนอกนอกเหนือจากคำว่า second round ที่เราได้ยินเมื่อกี้ก็คือ
ก็คือรอบสองการบริการเครื่องดื่มชากาแฟในรอบสอง
รอบสอง ครับโตตาคือ
โต้ต้าอ่าไปตด
อ่า
อ่าแต่ว่าพี่ครับทำไมต้องไปล่ะครับผมอยู่คนเดียวแบงค์พี่กลัวว่ามันจะมณีนุชมากเลยนะจ๊ะ
คือเป็นการเปรียบเปรยนะครับจริงๆแล้วเราไม่ได้หมายความถึงคุณครูนะ
จะ ไม่ได้บูลลี่ไม่ได้อะไรแต่คือเราสร้างคำขึ้นมา
อ่า
อ่าเดี๋ยวพี่เก่งจะมณีนุชเพราะว่าก็คือ smell สุดๆเหม็น
กินเยอะ
พี่จึงขอตัวไปดีกว่าอ่า
อืม ครับ
ทีนี้บอกว่า วันนี้มีน้องคนหนึ่งมาใหม่
อืม
น้องจูเนียร์แต่น้องจูเนียร์คนนี้พูดภาษาอังกฤษอะแบบ Hello welcome sir hi อย่างเงี้ยคือแล้วแบงก์ก็อยากมานินทากับพี่อย่างเงี้ยว่า
อ่า
เขาดัดจริตมากอะไรเงี้ยแต่เราว่าเขาไม่ได้
อ่า อืม
เราก็ต้องบอกว่าเขาอะดัดผม
อืม
ดัดผมถ้าดัดจริตแปลว่าดัดผมดัดจริตมาก
อืม
ดัดผมลอนใหญ่
อืม
ใช่ไหม ดัดจริตมากที่สุด
อืม
แกนไฟฟ้า
มีขั้นกว่า
อ่าขั้นกว่าและขั้นสุด
ขั้นสุด
น้ำยานอกดัดผมลอนใหญ่แกนไฟฟ้าน้ำยานอกแปลว่ามึงดัดจริตสุดๆห่างจากความเป็นธรรมชาติไม่มีความเป็นธรรมชาติเหลือเลยอย่างเงี้ย
เป็นเรื่อง อ่า เป็นแค่มุมหนึ่งนะครับของการที่ความสนุกสนานบนเครื่อง
สร้างคำขึ้นมาสนุกสนานเพราะบางทีสิบสองชั่วโมงง่วงนอนป่ะ
อืม อืม
ง่วงนอนก็ต้องมีแบบว่า เออหาคำอะไรมากันอย่างเงี้ยใช่ไหม
มั่นใจว่าทุกวงการเป็น
เป็นอ่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็เอาอะไรดีอ่ะ อ่ะอย่างคำว่ามากมากเราก็จะไม้ไม้
อืมอ่านี่นี่คือ
วันนี้งานยุ่งมากแบบเป็นไงผู้โดยสารอ่ะโอ้ยยุงลายไม้ม้วน ยุ่งยุงลายคือยุ่ง
อืม
ไม้ม้วนมากมาก
อืม
ยุงลายไม้ม้วนแปลว่ายุ่งมากๆอ่ะ
อืม
แล้วก็ แล้ววันนี้หัวหน้าเป็นยังไงอ่ะ โอ้หน้ากล้วยไม้
หน้ากล้วยไม้กล้วยไม้ดีไม่ใช่เหรอฮะ
น่ากลัวมากก็ดีไงแต่เราเล่นคำเฉยๆที่บอกไงว่าไม่มีอะไรไม่ดีแต่เราแบบ
อ่า อืม
เล่นคำให้ มันแบบว่าใกล้คำนั้น
อืม
น่ากลัวมากระวังไว้นะอย่าทำอะไรผิด
อืม
หน้ากล้วยไม้
อืม
อ่าน่ากลัวมากเพราะเมื่อกี้ที่บอกไม้ไม้แปลว่ามากถูกปะ
อืมอ๋อ
น่ากลัว น่ากลัวไม้ไม้ก็หน้ากล้วยไม้ไม้ อ่า
อ๋อคือมันก็มีราก
หน้ากล้วยไม้
รากของคำที่เรา
ใช่
ที่เราที่เราใช้ขึ้นมา
ใช่
ผสมกันอยู่ดี
อ่าเยี่ยวขอโทษนะคะ <laughs> พูดไม่เพราะ เยียวยา
เยียวยา
พี่ ผู้โดยสารเข้าไปโอ้ยเดี๋ยวก็ออกแล้วท่านแค่เยียวยา <laughs> พี่ไม่ไหวแล้วเสิร์ฟไปก่อนนะทำไมพี่ไปเยียวยาแป๊บหนึ่ง
คือถ้าเกิดเป็นผมอยู่บนเครื่องผมก็แบบ เยียวยาอะไรวะ
เยียวยารักษาใจพี่จะพูดต่อพี่เดี๋ยวพี่มาพี่ไปเยียวยารักษาใจ
อยู่บนเครื่อง เยียวยา
แต่ถ้าพี่ไปเบอร์ number two นะเมื่อกี้ number one
ครับ
number two คือขี้ เราก็จะเรียกว่าคิมเบอรี่
อ่า เหมือนเดิมครับเราไม่ได้แบบว่าบูลลี่ชื่อใคร
คิมเบอรี่เป็นยี่ห้อ
อ่า
ทิชชู่ยี่ห้อของเมืองนอกเราก็เลยเรียกคิมเบอรี่คลาร์ก
อ๋อก็คือเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นบริบทที่ทำให้นึกถึงเรื่องนั้น
อืมคิมเบอรี่คลาร์กใช่ใช่แล้วก็เออ
ทิชชู่ต้องเป็นเรื่องนั้น ครับ
แบงค์ ไม่ไหวแล้วอะเอาขนมปังเข้าปากก้อนหนึ่งดิทำไมอะพี่หิวโก้ไม้ไม้
นี่เป็นการสอนเลยนะ
หิว
ฮิวโก้คือหิว
หิว
อันนี้อันนี้นี่เดาไม่ยาก
ก็เล่นคำไงหิวโก้ไม้ไม้
ฮิวโก้ไม่ไม้หิวมาก
อย่างเงี้ยอ่า หิวมากอ่า
ถ้าผมผมถามว่าถ้าเกิดเราพูดว่าหิวมาก
อืม
มันจะมันจะไม่สั้นกว่านะฮะ หรือว่ามันอันนั้นมันคือมันคือแบบว่า
แต่เราเสิร์ฟอยู่เดี๋ยวผู้โดยสารบอกว่าอะไรเป็นแอร์หิวได้ไง
เพราะเรา on service อยู่เรา
อืม
เราไม่สามารถที่จะ
ไม่
บางทีมันมีเรื่องฉุกเฉินของมนุษย์ขึ้นมาที่ทำให้เราแบบ
ใช่ ใช่
ต้องใช้คำพูดมาเพื่อบอกเล่านิดนึง
อย่างพี่จะบอกบ้าที่สุดเลยอ่ะ
อืม
ก็บาบาร่า
อ่า
หรือว่าบาร์เบอร์อย่างเงี้ย
อ่า นี่คือเป็นคำที่ใช้เรียก บนเครื่องบินในมุมมองของคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมการบินนะครับผม
อืมอืม
นะฮะก็สนุกนะ อ่ะแล้วไงครับพี่มีอีกไหมฮะ
<laughs> เมียหลวง
โอ้โหถ้าเมียหลวงนี่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่คุยกันบนเครื่องเนี่ย
<laughs>
น่าต้องเป็นเรื่องที่แบบว่า
ลึก
เออ
คุยกันตอนพักเงี้ย
อ่ะฮะ
เมี่ยงคำ <laughs> เมียหลวงก็เมี่ยงคำเมี่ยงคำรั้วเมียคำรั้ว
แต่ว่าเมี่ยงคำกับเมียหลวงไม่ใช่
เอาแค่ใกล้ๆไม่เอาใกล้ๆเอาแค่แบบใกล้ๆเออ
ไม่ใช่คำเดียวกันเลยนะ อันนี้คือเข้าใจได้ว่าเสียง
อืม
คล้ายกันเมี่ยงคำเมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงคำหลวง
อืม อืมอย่างพี่เงี้ย สมมติพี่อ้วนขึ้นอย่างเงี้ย
อือฮึ
พี่เขาก็จะถามตายละเอ้ยลากอวนมากเลยนะช่วงเนี้ยลากอวนไม้ไม้ ลากอวนก็คืออ้วน เข้าใจป่ะ
ต้องนั่งจำกันไหมฮะตรงนี้
มันแป๊บเดียวก็จำได้แบงค์สมองไว เรื่องอื่นคิดไม่ได้คิดเลขตก แต่ถ้าพวกเนี้ยเร็ว
เออ
ลากอวนไม้ไม้ช่วงนี้อ้วนขึ้นมากๆอ่าอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าเยอะอะไรเงี้ยก็เยิงแยง เออ วันนี้วันนี้พี่ขนมปังมีพอเสิร์ฟไหมเยิงแยง
เออ เออ
อ่ามีเยอะอะไรเงี้ยเออ
เออ
ถ้าน้อยอ่ะ
อืม
น้อยหนาเนี่ย เอออย่างเงี้ย น้อยหนาหรือว่า เออ รวยมาก
เออ
เออ ก็จะแบบว่าแบบรั้วไม้สักอะไรเงี้ย
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้นี่คือมี refer คือรั้วไม้สักไม้สักแพง
เออ ไม่แต่ว่าคำไงรวยมากก็รัวไม้สักอย่างเงี้ย
รั้ว รั้วไม้สักผมผมย้อนกลับไปคำว่าน้อยหนา
อ่า อ่า อ่า
น้อยหนาทีหนึ่งฮะน้อยหนานี่คือน้อยแต่ถ้าเกิดสมมติเราเอาไปพูดกันข้างบน
อ่า อ่า
มีวิธีในการที่จะเลี่ยงคำไหมครับอย่างเช่นอย่างเช่นวันนี้สมมติว่า
น้อยใจยา
ผู้โดยสารน้อยแต่ถ้าเกิด
ผู้โดยสารน้อยใจยา
เออถ้าเกิดเราพูดผู้โดยสารน้อยหนา
ผู้โดยสารน้อยหนา อ่า
เราจะงงไหม
ไม่ เราก็รู้กันว่าน้อย เออ นี่แหละ
มันมีอีกคำหนึ่งที่ผมนึกได้จากภาพยนตร์ครับคือผมเนี่ยชอบดูภาพยนตร์เรื่องบินแหลก
อ่า อ่าฮะ ครับ
ในแง่ของคนทำ production เองเนี่ยก็ถือว่าโอเคก็ก็สนุกแหละแต่ว่านะครับของใครยังไม่เคยดูก็ไปดูนะครับ
อ่าฮะ อ่า ฮะ
แต่ว่าในมุมมองของคนที่ทำเรื่องของการบิน
อ่าฮะ
ก็จะมีอีกมุมมองหนึ่งซึ่งอันนี้แล้วแต่แล้วแต่คำว่ายัดอืม
อ่าฮะ ยัดเนี่ยเราจะใช้กับการยัดอาหาร
อืม
เข้าใจไหม การที่เราจะ oven คือเตา
ครับ
เราจะมีถาดถาดเหล็กหนึ่งถาด
อืม
แล้วจะมี cocotte คือเป็น cocotte อาหารเล็กๆที่มาวางบนถาดใช่ไหม
อ่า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 
ใส่ในหนึ่งถาดเนี่ยจะมีสี่ cocotte
ครับ
และในเตาเนี่ยจะมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกถาด
อืม
เราจะต้องเอาถาดนั้นดึงออกมา
อืม
และเอา cocotte เนี่ยใส่ถุงมือถุงมือยาง
อืม อืม
หยิบอาหาร
อืม
แล้วไปวาง ยัดในถาด ซึ่งอยู่ในเทรในรถ
อ่า
trolley
อ่า
เอา cocotte เนี่ยที่เป็นถาด เป็นอาหารเนี่ย cocotte ไปใส่บนถาดเพื่อเสิร์ฟ
อืม อืม
ซึ่งในถาดนั้นก็จะมี first course มีแก้วกาแฟ มีเนย
อืม
มีของหวานเงี้ย มีอาหาร first course มีสลัด
ครับ
และมีที่ว่างอยู่เพื่อจะรอเอา cocotte ออกมาเนี่ย เราก็ยัด เพราะว่ามันต้องยัดเข้าไปในรถ คือดึงถาดออกมา
อืม
แล้วเอา cocotte วาง แล้วก็ยัดกลับไป
อืม อืม
แล้วไปหยิบใน oven มาอีก เนี่ย แล้วก็ยัดเลยเรียกว่าการบรรจุอาหารเนี่ยเขาเรียกการยัดอาหาร
คือพูดให้สั้น
ยัดอาหารยัง
อืม
ยัดยัง
อืม
ยัดแล้วครับ เรียบร้อยครับ พี่พร้อมเสิร์ฟเงี้ย
มันก็เลยทำให้บางทีมันดู
ผู้โดยสารก็งงยัดอะไรวะ
<laughs> บางทีก็ดูสั้นไป
เออ อย่างเงี้ยอ่า
เป็นคำสั้น
ก็เป็นคำที่เราจะต้องแบบ เนี่ย พูด
มีแบบใช้คำสั้นนี้จนกลายเป็นปัญหาไหมครับ
ไม่มีค่ะ
บนเครื่องไม่มีใช่ไหมคือเราเข้าใจกันอยู่แหละ
ไม่มีอ่า เนี่ยเอ่อสามสิบสอง เอ อ่ะ ยุงลายไม้ม้วนมากๆนะผู้โดยสารข้างๆเนี่ยตอนนี้แบบรำวงมาตรฐานแล้ว
อืม ลำวงมาตรฐาน
ก็คือรำคาญ
เอารำคาญอ่ะ
อ่าเราจะไปพูดงี้เราจะไปว่าเขาไม่ได้
อ่า
เราก็บอกว่าเขายุงลายไม้ม้วนจนผู้โดยสารรอบข้างรำวงมาตรฐานไม้ไม้
พอนึกถึงคำว่าลำวงมาตรฐานเนี่ยผมจะมีคำหนึ่งที่ผม
อ่า
คือผมมีเพื่อนๆที่ทำอ่าเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยเยอะเซิร์ง
อืมไปเซิร์งคือออกไปเสิร์ฟ
เซิร์งออกไปเสิร์ฟ
เซิร์งกับเสิร์ฟเนี่ยมันจะคล้ายกันไงไปเซิร์ง
อ่า
พร้อมไหมพร้อมไปเซิร์ง
เซิร์ง
อ่าเนี่ยแหละ
ซึ่งมันก็จะเหมือนกับกิริยาอาการของการที่ออกไปแบบทำแล้วก็แบบ <laughs> นี่นั่น อ่าฮะ
ก็ไปเซิร์งพี่ก็เซิร์งมาตลอดเนี่ยแหละแล้วก็อ่ะพอเราบอกว่าเขายุงลายไม้ม้วนเนี่ย ผู้โดยสารรอบข้างรำวงมาตรฐานหมดแล้วระวังเดี๋ยวโดน report อะไรเงี้ยต้องระวังนะ
อืมอืมอืม
ดูแลดีๆนะ
อืม
แล้วก็ให้ระวังเลยอ้าวแล้วเขาเป็นคนอะไรล่ะ
อืม
หกสองสี่
โอ้หกสองสี่
หกสองสี่ก็คือ flight ไปฟิลิปปินส์ เราก็ไม่พูดเราก็พูดเขามาจากหกสองสี่
โอ้นี่เป็นโค้ดเป็นโค้ดเป็นเป็นโค้ดเลข
เป็นโค้ดอ่าอ่า แล้วเดี๋ยวคนเนี้ยภาษาอังกฤษดีมากระวังนะเนี่ยพูดอย่าไปพูดอะไรไม่ดีนะเพราะเขาเก้าหนึ่งศูนย์
เก้าหนึ่งศูนย์
มหานครลอนดอนเป็นเจ้าของภาษาเลยไง
อ๋อ
ไปไหนวันนี้ไปไหนไปมหานคร ก็คือไปลอนดอน
เรา เราเลข flight มา refer ถึงถึงถึง destination ใดๆนั้นๆเราจะได้รู้ว่าเป็นเป็นเป็นชาติไหนๆเอ่อ
ใช่ ใช่ จะได้เขาก็ไม่รู้ว่าเราพูดถึงอะไร อ่า
อีกอันหนึ่งที่ผมนึกออกก็คือตุ๊บครับ ตุ๊บเนี่ยนับเป็นยังไงครับ
ก็คือ land ค่ะ landing
อือฮึ อือฮึ
วันนี้พี่บินสี่ตุบ ก็คือสี่ land กรุงเทพเชียงใหม่เชียงใหม่กรุงเทพกรุงเทพขอนแก่นขอนแก่นกรุงเทพ
นี่เป็นสองละ สี่ละ
สี่ตุบ วันนี้ไปสี่ตุบ
ผม ผมนึกว่าหนึ่ง destination เป็นหนึ่งตุ๊บอย่างเช่นกรุงเทพเชียงใหม่เชียงใหม่กรุงเทพนี่คือหนึ่งตุ๊บ
no no landing landing
ก็คือนับตามครั้งที่เครื่องลงเลย
อ่า พับหนังสือพิมพ์จนมือเนี่ยเป็นดำปีตัวหมึกมันติดหมด หนังสือพิมพ์ต้อง reuse ใช่ไหมเราต้องมาพับให้เรียบร้อย
อ่าอ่าอ่า ครับ
แล้วก็สมัยก่อนเป็นร้อยๆเล่มอะ แล้วผู้โดยสารก็จะมาอย่างรวดเร็วระหว่าง cleaner ขึ้นมาทำความสะอาดแอร์ก็ต้อง รีไซ recirculate พับหนังสือพิมพ์
อืม
เอามาพับพับพับให้ใหม่เหมือนเดิมแล้วไปยัดใส่รถหนังสือพิมพ์เตรียมเดินเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไง
อืม ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ทุกคนมีจออะไรส่วนตัวแล้ว
อืมอืม ใช่
ครับ
เนี่ยแหละก็เป็นเรื่องที่มาว่าเราไม่ควรพูด คำเหล่านี้เพราะบางครั้งผู้โดยสารที่นั่งแถวสุดท้ายเขาไม่ได้อยากฟังเรื่องราวพวกนี้
อ่า
เขาอยากจะพักผ่อนอยากจะอะไรบางทีเราก็ต้องมีคำแต่สมมุติว่าวันนี้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะแบงค์แบงค์ฮุนไดโซนาต้า ฮุนไดโซนาต้าคือผู้หญิงเดินมาหุ่นดีมาก
หุ่นใดหุ่นดี
อ่าฮุนไดโซนาต้าถ้าคนนี้แบบเปรี้ยวมากอะไรเงี้ยก็แบบ
เป็นคำขยาย
ดิฉันอิมเมจเปรี้ยว <laughs> คือแบบทันสมัยมากอะไรเงี้ย
สำหรับคนที่ไม่ทันนะครับหนังสือดิฉันหนังสืออิมเมจหนังสือเปรียวคือหนังสือ
อ่า เกิดหรือยังคะเกิดหรือยัง
หนังสือแฟชั่นที่ที่เรียกได้ว่าดังมากในยุคในยุคในยุคพวกเราเออ
อ่าลาลนา ทันไหม
ทันครับผมทัน
นี่ฉันได้เงินมาจากลาลนาเยอะมากนะ
อ่ะ
เขาจะมีด้านหลังเลยอ่ะจะมีคุณหนูเขียนเรื่อง
อ่า
เขียนทีหนึ่งได้ห้าสิบบาทเรื่องหนึ่งถ้าได้ลงนะ
อ่า
เขียนส่งไปตลอดเลย
อ่า
เขียนเรื่องได้ทีละห้าสิบบาท
อ่า
รวยมากเลยปหนึ่ง
สมัยก่อนแบบว่าที่คนยังอ่านหนังสือเยอะๆครับผมตอนนั้นหนังสือ
ใช่ ชอบมากเลยแม่เขาจะรับลาลนาสกุลไทย อ่า
สกุลไทยผมทัน
อ่าฮะแล้วพ่อก็จะชอบ ดูด้านหลังอ่ะมันจะมีแบบแนะนำไปกินอาหารเวลาไปจังหวัดไหนๆพ่อก็จะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
รู้ว่าร้านอาหารอร่อยที่นั่นมีอะไรคุณพ่อก็จะชอบ
รวมไปถึงคู่สร้างคู่สม
คู่สร้างคู่สมอ่า
ผมรู้สึกว่าคู่สร้างคู่สมเนี่ยเป็นไบเบิลของคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศเลย
ทุกวันนี้พี่ยังอ่านคู่สร้างคู่สมอยู่เลยนะ
เออ
เออ
คู่สร้างคู่สม เด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้ว่าการดูดวงในคู่สร้างคู่สมแม่นมากแม่นมาก
แม่นมาก อาจารย์อะไรนะ
ทำไม่ได้ครับ
อรรถวิโรจน์ศรีตุลา
แต่รู้ว่าแม่นมาก
แม่นมาก แต่เราอยากอ่านท่องเที่ยวเพราะว่าเขาชอบพาไปดูไบไง
เออ
ไปซาอุอย่างเงี้ย
เออ
อยากดูทะเลทรายอยากแบบอะไรอย่างเงี้ยมีความผูกพันหรือเจอห้องหกศูนย์เก้าเลยเป็นไงนั่นแหละก็คุณดำรงพุตานก็จะชอบพาไปเที่ยวแล้วนอกจากคู่สร้างกุศลแล้วแกยังมีที รายการทางช่องเก้าอสมทด้วยของคุณดำรงเนี่ย
อืม อืมอืม
เนี่ยแหละเราก็จะดูอุ้ยชอบมากเลย
บนเครื่องสมัยก่อนนะครับ entertainment บนเครื่องไม่มีอะไรนอกจากอ่านหนังสือ
ไม่มีหนังสือพี่ต้องจัดหนังสือมาเลยโวกหนังสือแต่งบ้านหนังสืออะไรเงี้ยเมืองไทยก็เนี่ย Image อย่างเงี้ยอ่า
หลักการเลือกหนังสือขึ้นเครื่องบินของสายการบินเขาเลือกจากอะไรครับ
ความนิยมความนิยม
อืม
ของแต่ละช่วงวัย
อืม
อ่าก็จะมีคละกันไปสมัยก่อนนะ การคัดเลือกหนังเพลงด้วยนะหนังสืออย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเมืองนอกก็จะต่างประเทศจะเป็น Time อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
Newsweek อย่างเงี้ย
อ่า
Bangkok Post Nation ก็ต้องมีหมดเลยอย่างเงี้ยไปญี่ปุ่นก็ต้องมี
อ่า
อิเคบุคุโระอย่างเงี้ยอ่าโยมิอุริเป็น top ไฟว์ของประเทศนั้น อ่าพอของไทยมี Bangkok Post มี Nation มีไทยรัฐ Daily News ก็ต้องมีพวกฐานเศรษฐกิจอะไรเงี้ย ซึ่งฐานเศรษฐกิจเนี่ยจะมีกระดาษที่ดีมากแล้วก็หนาซึ่งนักบินมักจะชอบเอาปิดแดดเพราะนักบินก็จะเป็นฝ้า
อ่าใช่ ใช่
เวลาอ่านโอ้ยกัปตันนี่สุดยอดเลยนะอ่านฐานเศรษฐกิจบอกอ๋อเปล่าครับผมเอามาบังแดดแป๊บนึงเพราะว่าฝ้าขึ้นหมดแล้วฝั่งเดียวเลยเพราะว่ารังสีอัลตราไวโอเลตเนี่ย แรงมากที่ด้านหน้าของเครื่องบิน
อ่า อ่าใช่
บางครั้งก็จะต้องป้องกัน
ซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้วปัจจุบันจะเป็นเฉดจะเป็นเฉดดึงขึ้นมาได้
ไม่มีแล้วเป็นเฉดเลย proper เลย proper shade เลย
อ่า
ป้องกันได้
ครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าคนที่ขึ้นเครื่องบินนะครับ ได้อ่านหนังสือหมดนะครับหมดทุกอันหมดทุกเล่มเมื่อก่อนเรื่องของหนังสือเรื่องของความรู้ในนั้นนะถึงเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่
แล้วก็หลายคนก็แบบว่าเรียกได้ว่าโอ้ยอย่าง flight ลอนดอนอ่ะสิบกว่าชั่วโมงอะพี่
อืม โค้ยส่วนใหญ่เขาก็หลับกัน แต่ถ้าคนนอนไม่หลับจริงๆ เพราะว่าอาจจะมีคน
ครับพี่
แอร์เปิดหน้าต่างแสงเข้ามา flight กลางวันเงี้ย
อืม
ก็แอร์ก็ต้อง recirculate คือไปเก็บจากคนที่อ่านเสร็จแล้วเนี่ย เอามาใส่ไว้ใน shelf เขาจะมีที่วางชั้นวางหนังสือ
อือฮึ
เพื่อให้คนมาหยิบไปอ่าน เช่นแบงค์เดินมาห้องน้ำแบงค์เห็นมีหนังสือแบงค์ก็หยิบไปอ่านได้
ผม ผมเคยเห็นในหนังว่าเมื่อก่อนแอร์ถึงขั้นเสิร์ฟหนังสือพิมพ์
ใช่จ้ะพี่ต้องเสิร์ฟหนังสือพิมพ์ในชั้นธุรกิจ
อู้ อู้
จะมีถาดนะถาดพลาสติก แล้วพี่ก็จะต้องพับครึ่งแล้วก็เรียงเรียงเรียงแต่ให้ชื่อเนี่ยอยู่ด้านที่เราเห็นได้ว่าเป็นหนังสือพิมพ์อะไร
อ๋อ
ไทยรัฐเดลินิวฐานเศรษฐกิจบางกอกโพสต์เนชั่น
ครับ
แล้วก็ magazine ที่หนาๆอยู่ด้านล่างโคตรหนักเพราะว่าถือหม้อชากาแฟ
อ๋อชากาแฟหนึ่งละ
ถาด
อ่า
แล้วก็หลังเสียหมด เพราะว่าต้องก้มลงไปปูให้ผู้โดยสาร first class business class ด้านใน ที่นั่งริมหน้าต่าง
ปู
อ่า ปูโต๊ะปูผ้า
อ๋อโอเค
แล้วก็ lay table คือต้องวางแก้ววางถาดวางทุกอย่างต้องก้มหมดเลยใช่ไหม
อืม
แล้วมือต้องหนึ่งต้องถือถาดใช่ไหม
อืม
ก้มลงไปเนี่ยหลังก็จะเสีย อืม สะบักจมหลังเสีย tennis elbow golf elbow เสียหมด
อืม
ข้อมือเสียหมด
ซึ่งการ
เอ็นร้อยหวาย หมดไม่เหลือ
ซึ่งการบริการสมัยก่อนนะครับมันจะต่างกันกับสมัยปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้
ปัจจุบันจะ new normal กระชับรวบรัด
อ่า อืม
ไม่เว่นเวอร์
อืม
เขาจะ concern เรื่อง safety มากขึ้น แต่ก่อนจะเน้นแข่งกันในเรื่องการบริการและความอลังการ ซึ่งสายการบินเราเนี่ย จัดรถเนี่ยอลังการมาก สุดยอด อืม
ฝีมือของของของคนไทยในการทำเรื่องอาหารเนี่ยเยอะอยู่แล้วแล้วก็อะไรที่เป็น
สุดยอด
display บนเครื่อง
สุดยอด
ก็จะเป็นที่ต้อง represent ของคนไทย
โอ้โหอลังการงานสร้าง พี่ต้อง
อืม
พับดอกไม้ พับผ้าเป็นรูปดอกไม้ เพื่อที่จะใส่ garlic bread ใส่ขนมปัง พับดอกกุหลาบใส่ห้องน้ำพับผ้าอย่างเงี้ย เป็นรูปดอกกุหลาบ เป็นรูป ใส่ขนมปัง ใส่ตะกร้าอะไรเงี้ย ต้องให้สวยงาม
เคยต้องแกะสลัก มะเขือเทศไหม
ข้าวแกะก็ขึ้นมาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เขาเตรียมมาหมดแล้ว
ตกใจ
เราแค่ จัดออกมาทำ display ให้สวยงามก่อนที่ จะเอาออกไปเสิร์ฟผู้โดยสาร
แล้วถ้าอย่างสมมติเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะครับจำเป็นต้องแต่งให้เหมือน
โอ้ยอย่าพูดคำนี้ได้ไหมอ่ะ
จำเป็นต้องแต่งให้เหมือน
แพ้แพ้แพ้มากเคยเสิร์ฟมาม่าผู้โดยสารเต็มวันเนี้ย
ต้องแต่งให้เหมือน
หกสิบคนเคยเสิร์ฟมาม่าสี่สิบชามอ่ะ แทบตายอ่ะจนเกือบลงอ่ะ จนแบบ ถ้าใครนะ ไปรับมาอีกชามกูจะเป็นลมให้ดูตรงนี้เลย คือไม่ไหวแล้วอ่ะเพราะเรามี
อืม
prawn patty คือเป็นเหมือนทอดมันกุ้งอ่ะ
อืม
วางไปด้วยอร่อยมากแล้วน้ำซุปเราปรุงจนอร่อย หรือเป็นเพราะบนเครื่องอาหารมันไม่อร่อย หรือว่าไปเมืองนอกมาลิ้นมันชินกับอาหารเมืองนอก
อืม
แล้วพอมาได้กลิ่นอะไรที่มันกรุ่นที่มันแบบ โอ้หอมจังเลย แล้วเวลานึกภาพนะ Cabin เนี่ย
อืม
คือปล่องถูกป่ะหน้าต่างเปิดไม่ได้ไปในอากาศถูกป่ะกลิ่นแรมก็คลุ้งหมดเลยนึกถึงเราถือมาม่าไปดิ
อ่าอ่าอ่า โอ้โห
แล้วทุกคนกำลังหลับอยู่เอาละมึงตื่นกันหมดแล้ว
ตอนนี้ยาว
ขอด้วยค่ะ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 ไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ตอนนี้ยาว
ไม่ต้องไปนอนแล้วช่วยน้องทำต่อเพราะน้องคนเดียวเอาไม่ไหว
จริงๆเราเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องของ prawn patty ไปแล้วในตอนตอนหนึ่งนะครับซึ่งผมพยายามไปหาตัวอย่างและหารูปมา
ใช่ ใช่ อืม
หารูปยังไม่เท่าไหร่ครับ
อืม
พยายามไปหากินหาไม่ได้
อืม
หาไม่ได้อ้อแต่ที่ผมเคยได้ยินมาคืออาหารบนเครื่องบินจะปรุงรสหนักกว่าข้างล่างเพราะเกี่ยวกับเรื่องของเมื่อความกดอากาศสูงทำให้ละอ่าต่อมรับรสของเรารับอาหารได้ไม่ดีเท่าข้างล่างจริงไหมครับ
ไม่จริงค่ะไม่จริงไม่จริงเลยก็คือ
อือฮึ
การปรุงอาหารข้างบนน่ะจะปรุงจัดปรุงเข้มมากไม่ได้
อืม
ด้วยความที่ผู้ที่จะต้องรับประทานมีหลายเชื้อชาติ
อืม
เราจะไปปรุงให้แกงเขียวหวานเผ็ดจี๊ดผัดกะเพราเผ็ดจ๋าไม่ได้ อืมเราทำเป็นกลางๆมันเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม
มัน มันไม่สามารถที่จะปรุงมากได้
อืม
เพราะว่าเกิดมีคนที่แพ้เผ็ด
อืม
คือคือผู้โดยสารบนเครื่องหลากหลายใช่ไหม
อืม
ถ้าเราทำเผ็ดไปเลยเด็กกินได้ไหม
อืมไม่ได้
คนแก่กินได้ไหม
อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างชาติฝรั่งก็กินไม่ได้นี่แหละเราก็เลยจำเป็นต้องทำให้กลางๆแต่ยังคงรสชาติความเป็นไทยรสชาติเอ่อสไปซ์ต่างๆอยู่
ปรุงได้ไหมฮะข้างบนมีเกลือมีพริกไทยมี
มีมีเกลือมีพริกไทยมีพริกป่นมีน้ำปลา
โอ้ย
เนี่ยมีเป็นแบบเบสิกเบื้องต้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ผมเห็นพี่เอ้ยกำลัง search
อ่า
prawn patty อยู่
ใช่
ซึ่งผมไป search รูปแล้วแบบว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ก็
มันคล้ายทอดมันกุ้ง
มีความ มีความอยากกินอ่ะ
มันคล้ายทอดมันกุ้ง
ครับ
อ่าเนี่ยแหละแล้วเราก็จะวางไปบนมาม่าที่เราลวกให้ผู้โดยสารเสร็จแล้ว เนี่ยแหละก็จะเป็น ไข่แล้วก็มีเอ่อเป็น prawn patty เป็นเหมือนทอดมันกุ้งวางอยู่ข้างบน
อืม
อ่านี่ฮะ จะเป็นคล้ายทอดมันกุ้งเป็นชิ้นคล้ายทอดมันกุ้งเนี่ย คนเขาจะไปเขียนสรรเสริญชื่นชมกันแล้วก็ เวลาร้อนๆก็อยากกินก็ได้กินนี่คือ prawn patty นี่เลย
อ๋อ
เดี๋ยวก็ส่งให้แบงค์ดูนะ เดี๋ยวให้แบงค์ขึ้นให้ดู
ครับ
เนี่ยมันน่ากิน
รูปนี้ผมค้นไม่เจอ
น่ากิน เนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นที่เลื่องลือมากไปว่า อู้ ต้องกินนะอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งเขาเรียกว่ามันอยู่ในหนึ่งเมนูของ all day dine
อืม
all day dine กูตายคนเดียวไม่ใช่
อืม
all day dine dining dine
อืม
ก็คือสามารถทานเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยเช่นแบงค์ขึ้นมาพี่เสิร์ฟอาหารหนักตอนกลางคืนแบงค์ไม่อยากกินแบงค์บอกขอมาม่าแล้วกันครับ
อืมอืม
อ่ามาแล้วเนี่ยแต่บางครั้งอยากให้เข้าใจว่า อาจจะช้าหน่อย เพราะว่าแอร์กำลังบริการอาหาร main ให้ทุกๆคนอยู่ แต่คุณมาขอ
อืม
extra เนี่ย มันทำให้ step มันขัด การเอาของออกจากเตาสำหรับผู้โดยสารปกติเนี่ยมันต้องรอให้เสร็จก่อน คุณถึงจะได้รับการทำ
อืม
extra เนี่ยบางทีอย่าโกรธแอร์เพราะแอร์กับสจวตก็มีแค่นั้น
อืม อืม อืม
และแอร์ก็ต้องไปเสิร์ฟคนละข้างสจวตต้องเตรียมอยู่ในครัวอย่างเงี้ย
อืม
การถ้าเรามาสั่งอะไร extra อย่างเงี้ยกระโดดข้าม step มันก็อาจจะช้านิดนึงคือบริการให้เต็มที่แต่ว่าอยากให้เห็นใจเรารอนิดนึงอย่าโกรธอย่างเงี้ย
อืม สายการบินอื่นมี All Day ไหมครับ
มีค่ะ แต่เป็นอย่างอื่น เช่น เป็นเอ่อ ลาซานญ่า เป็นอะไรที่เขา pre มาแล้ว ไม่ต้องมาทำแบบเรา ใส่เตาแล้วพร้อมเสิร์ฟได้เลยอย่างเงี้ย
อืม
เป็นจานเล็กๆอย่างเงี้ย เป็นแบบเอ่อ เป็นอะไรที่ทานง่ายๆ เช่นเอ่อ
แฮมเบอร์เกอร์ไหมฮะผมนึกถึงอเมริกา
แฮมเบอร์เกอร์มันจะยาก มันจะเป็นอะไรที่แบบมักจะแบบ เป็นอยู่ใน cold cut แล้วพร้อมที่จะใส่ไมโครเวฟเขาจะมีไมโครเวฟใช่ไหม แล้วพร้อมเสิร์ฟได้เลย
อืม
อ่า ก็จะมีเป็น เล็กๆอ่ะ เช่นแบบเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นลาซานญ่า shepherd's pie จะเป็นพวกแบบ คล้ายๆแบบสปาเกตตี้มักกะโรนีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
อืม
พร้อมที่จะเป็นจานเดียวแล้วใส่แล้วเสิร์ฟเลยอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ครับ
ระหว่างที่ผู้โดยสารชั้นธุรกิจชั้น first class หิว
อืม
อ่า
ขึ้นต้นเรื่องด้วยคำศัพท์
จ้ะ
ลงท้ายด้วยอาหาร
ใช่
ก็ นั่นแหละครับคือคือเรื่องราวคำศัพท์ที่เป็นเรื่องสนุกสนานบนเครื่องนะครับเรื่องราวสนุกๆยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยครับแล้วเอางั้นครับเดี๋ยวตอนหน้าเป็นไงเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีครับกับเล่าไปเรื่อยครับ
เยอะแยะมากมายเลย ค่ะ Talk with เอื้อย
โอเคสวัสดีครับ
See you later.